โย่พี่เขาทรายกาแล็กซี่อาจารย์เขาทรายกาแล็กซี่คุณหมอสุนินขอคารวะนะครับคุณหมอสุนินตอนนี้มาฝึกซ้อม ชกมวย ที่เกาะสมุยนะครับเพื่อที่จะไปแข่งกับพี่สำลักคำสิงไม่ใช่สมรักนะสำลักแล้วผมจะต้องเอาเขาสำลักให้ได้อาจารย์ครับผมจะไปเยี่ยมอาจารย์อาจารย์ช่วย train ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ว่าเอายังไงว่าผมจะสู้ไอ้พี่สำลักได้ยังไงอาจารย์อาจารย์เขาทรายเป็นอาจารย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับอาจารย์ครับผมมีข้อแม้ว่า สมมติถ้าเราได้ต่อยกันขึ้นมาในวันข้างหน้าผมกับอาจารย์เนี่ย ผมอาจารย์ตอบผมได้ไหมว่าผมกับภรรยาสองคนจะต่อยอาจารย์ เมียผมต่อยเก่งนะดูดิ ดูสิอาจารย์ ผมผมจะเปิดเริ่มให้เมียผมต่อยกับอาจารย์ก่อนแล้วผมจะเข้ามาอาจารย์แน่จริงเปล่าอาจารย์รับคำท้าเปล่าอาจารย์รับคำท้าเปล่าอาจารย์รับคำท้าเปล่าอาจารย์ อาจารย์เขาทรายกาแล็กซี่เอาเข็มขัดโลกมาเดิมพันกับคุณหมอสุนิลเลยอาจารย์ขอโทษนะครับ ผมก็เป็นคนคุยสนุกสนุกอย่างนี้นะครับแต่ภรรยาผมบอกว่าจะต่อยกับอาจารย์ด้วยจะช่วยหมอสุนิลปูจ้าเขารักหมอสุนิลแล้วเขาจะช่วยผมนะครับไม่ให้ผมแพ้อาจารย์สมชายเอ่ออาจารย์สมชายกาแล็กซี่ได้ยังไงวะอาจารย์ เขาทรายกูเริ่มพูดไม่เป็นเลยทุกท่องเขาทรายกาแล็กซี่เสียงเริ่มหายเอามาต่อยกันต่อมาต่อยกันต่อ ตอนเขาผมแล้วตอนเขาผมแล้วตอนเขาผมแล้วตอน อ่าได้หอมแก้มด้วย